ถ้าคุณต้องการพลิกสถานะคนหมดรักให้มาสยบอยู่ตรงหน้าคุณ คุณต้องใช้คำพูดเก่าๆของเขามาตบอีโก้เขาครับ คือ คนหมดรักเนี่ยจะกลับมาสนใจคุณใหม่ เขาต้องรู้สึกว่ามันโคตรคิดผิดที่ทิ้งคุณ เช่น เขาสบประมาทคุณว่าคุณไม่มีทางไปได้ไกลครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ โชว์ชีวิตของคุณครับ ที่ไปได้ไกลครับ สมองรู้สึกว่าเขากำลังคิดผิด เมื่อคนเราคิดรู้สึกว่าตัวเองคิดพลาดไปหนึ่งเรื่องเนี่ย มันจะเหมาว่าทุกเรื่องเนี่ยพลาดหมดเลย นี่คือเอฟเฟกต์สมองนะ 3.2 ครับ เช่นเขาเคยพูดว่าคุณไม่มีทางเจอคนที่ดีแบบเขาครับ ให้คุณโชว์การเข้าสังคมของเราครับ แต่เป็นการโชว์การเข้าสังคมครับ ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณมีความเสี่ยงที่จะเจอคนที่ดีกว่าเขานะ คุณมีโอกาสนะ คุณกำลังอยู่ในสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมที่มันสวนทางกับคำที่เขาพูดนะ 3.3 ครับ คุณต้องเปลี่ยนคำดูถูกของเขาครับ ให้เป็นคำดูผิดครับ แต่วงเล็บว่าคุณไม่ทะเลาะกับเขานะครับ แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาดูผิดครับ สมองจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจพลาดทันที มันจะมีเคมีตัวหนึ่งที่หลั่งออกมาคือสารโคอร์ติซอลครับ คือฮอร์โมนแห่งความเครียด เขาจะรู้สึกเครียด คราวนี้ไออาการซึมเศร้าเหม่อลอยจะเริ่มตามมาครับ แล้วเขาจะเริ่มมาส่องโซเชียลมีเดียของคุณมากขึ้น คราวนี้ พอคุณทำแค่นี้ครับ หน้าที่ทั้งหมดเป็นของอีกฝ่ายหมดเลย
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ